ในคนปกครอง ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชสีห์ ผู้ภักดีต่อแผ่นดิน คนเหลืองดำที่ทำงานให้กับแผ่นดินมารุ่นต่อรุ่นคนต่อคน นานจัด รับผิดชอบทั้งทุกข์และสุข ไม่ใช่จะเอาแต่สุขอย่างเดียวแล้วทุกข์ก็หนีเพื่อน พวกเราได้ชื่อว่าเป็นผู้บำใส่เข้าไปแทน ทำแค่นี้ง่ายๆไม่ยากใช่ไหม คนเหลืองดำเราไม่ยากใช่ มากๆ วันนี้ก็ต้อง มาเยี่ยมกันเพราะว่าเป็นคนเดียวกันถ้าอยู่ข้างล่างก็ต้องมาคุยกันบ้าง ไม่ใช่สิงตัวหนึ่งก็ไปทางสิงอีกตัวหนึ่งก็ไปทางนึง มันไม่ทำแพทย์สารวัตรผู้ช่วยกันมา หลายปี เมื่อก่อนก็ว่าผ่านมานี่ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็รายงานนะ รายงานในอำเภอว่าวันนี้
เวลาที่ผมพุ่งปี๊ดออกมา
ไอ้คนไทยมันมักจะเป็นอย่างนั้น
ตกใจมากพี่พุ่งปี๊ดออกมาครั้งสุดท้าย
พวกเรารู้ไหมว่าเรามีหน้าที่ เราต้องไปรู้ว่าเรามีหน้าที่อะไร อาชีพ เป็นของน้องพี่คนเหลืองดำที่น่ารักทุกท่านครับ จบ ที่พยุหะกับโกภะ ราชการอีกประเภทหนึ่ง ก็ทำงานราชการ อันนี้ราชการเนี่ย รอเรือสระอาชอช้างราชา เป็นราชาเป็นราชา ข้างผมข้างหลังผมทำงานให้กับ ราชการ เข้าใจยังทีนี้อ้าวเมื่อเข้าใจแล้วก็ต้องมาคุยกันก่อน ชัดไหม?